เอาไปขี้ดื้อ เอาเร็ว เอาขี้ดื้อเอา ใครสนใจเฉลยใครสนใจนกต่อขี้ดื้อครับ แบ่งอยู่ครับผม อาจารย์ท่านไหนสนใจติดต่อมามาหาผมได้ครับ ผมสิแบ่งอยู่ครับเจ้าขี้ดื้อครับ นั่นเจ้าเป็ดครับ นะครับผมเจ้าเป็ด เจ้าเป็ดกระหาวครับผม คึกครับผมนกคึกอยากออกแล้วครับ ท่านมีเวลาอยู่ครับผม ที่จดเบิ้งให้เบิ้งครับ แบงครับเจ้าขี้ดื้อครับใครสนใจครับผมนกต่อเจ้าขี้ดื้อครับ นี่ครับผม เบิ้งไล่กันครับ นะครับ เจ้าขี้ดื้อครับผม อาจารย์ท่านใดสนใจติดต่อมาหาผมได้ครับ แล้วผมสีลงเบอร์ใต้คลิปครับผม อ่ะขี้ดื้ออ่ะเร็ว เอาลูกอ่ะเร็ว อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวจะเจ้าเป็ดจดให้เบิ้งครับผม แป๊บนึงครับ <coughs> นี่ครับผมเจ้าเป็ดครับ นกต่อกันครับผม เจ้าเป็ดครับ ครับผมเจ้าเป็ด เบิ่งเอาครับ มึงไล่กันครับผม เป็ดกับสิแบ่งกันครับผม ครับเจ้าชีดื้อครับเจ้าเป็ดครับ เจ้าเป็ดครับผม เจ้าเป็ดครับเจ้าขี้ดื้อครับ ตื่นกล้องเล็กน้อยครับผม เพราะว่าผมไม่อยากจดกันปานใดครับนกครับ แบงครับไปสนใจอาจารย์ท่านไหนสนใจติดต่อหาผมเลยครับ เดี๋ยวญาติก่อนนกกันครับผม เจ้าขี้ดื้อครับ อาจารย์ท่านใดสนใจเจ้าขี้ดื้อครับผม นกไม้ก็มีครับผมคัดไว้ครับ นกไม้ผมครับ ผมเดี๋ยวเจ้าขี้ดื้อจดนกบักบัวแต้มครับ มันเจ้าบัวแต้มครับ สู่นกแล้วครับ นี่ครับ บัวแต้มครับผม เจ้าขี้ดื้อครับ บัวแต้มครับผม เริ่มสู่นกแล้วครับ อย่าแล้วครับเด้อก็เอานกไปครับเก็บนกกัน ครับผม ให้เบิ่งไล่กันชัดๆครับ เจ้าขี้ดื้อครับ นี่ครับ เจ้าขี้ดื้อครับ ตื่นกล้องครับ ตื่นกล้องนิดหน่อยครับผม นะครับผม อนุญาตนะครับเนาะ จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับ